ของรางวัลเยอะมาก
เป็นงานที่อบอุ่น
ของกินก็อร่อยมาก
สอบติดหมอมอครับ
ติดแพทยศาสตร์มอค่ะ
สอบติดแพทย์มอค่ะ
สาธารณสุขธรรมศาสตร์
แพทยศาสตร์มอค่ะ
ติดคณะพยาบาล
แพทยศาสตร์มอค่ะ
สอบติดแพทย์มอครับ
แบบดีใจจนร้องไห้เลยพ่อด้วย
ถือว่าดีใจแค่5 นาทีแรกแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มเครียดแล้วว่าแบบจะเรียนได้ไหม
ภูมิใจในตัวเองมากค่ะที่ทำตามฝันได้ หนูเรียนเป็นคอร์ส upskill คณิตฟิสิกส์เคมีชีวะ
มีเรียนชีวะกับพี่วิเวียนเรียนฟิสิกส์กับพี่เกตเรียนเชื่อมโยงกับพี่แมนพี่แท็บ
เรียนเลขกับพี่แท็บครับ แล้วก็ความถนัดแพทย์ครับ
เรียนวิชาชีวะกับพี่วิเวียนค่ะ เรียนวิชาเลขกับพี่แท็บ เรียนวิชาฟิสิกส์กับพี่โหน่งพี่เต้ยพี่เกรซ
บรรยากาศวันนี้สนุกค่ะ เป็นกันเอง
ของรางวัลเยอะมาก อาหารแบบกินสมบูรณ์มากชอบมากค่ะ
เจอพี่ๆติวเตอร์นะครับ ได้รับคำสอนต่างๆ มากมายครับ
วันนี้ได้ iPad มาด้วยค่ะ
หนูมาคนเดียวแล้วก็มาเจอเพื่อนเพื่อนๆก็คือแบบมีความ friendly มาก
ค่ะก็สำหรับพี่เคนนะคะ หนูก็ขอบคุณพี่มากค่ะ ตอนแรกก็ยากนะไม่เข้าใจ แต่ว่าพอมาเรียนพี่ก็เข้าใจมากขึ้น ได้หัวเราะตลอดการเรียนค่ะ
ขอบคุณพี่แท็บนะคะ เป็นคนที่สอนคณิตดีมาก จะมีโจทย์เพิ่มเติมให้ตลอดเวลา แล้วก็สามารถแชทไปถามใน IG ได้ตลอด
พี่เวียนพยายามสอดแทรกเนื้อหาต่างๆ พร้อมกับการเล่าเรื่องมันทำให้เราเข้าใจมากขึ้นครับ
ฟิสิกส์ค่ะก็ชอบพี่เต้ยค่ะ เพราะว่าโดนพี่โหน่งแกล้งตลอดค่ะ
พี่แมนก็มีเทคนิคต่างๆ ที่จะทำให้เราสามารถเก็บคะแนนทำให้การได้เกือบเต็มร้อยหรือว่าเต็มร้อยเนี่ยเป็นไปได้ไม่ยากมากครับผม
ขอบคุณพี่ทีมงานแล้วก็พี่ทีมวิชาการพี่ที่คอยตอบเคลียร์เราขอบคุณที่เข้าใจแล้วก็ใจเย็นในการตอบคำถามพวกเรา